สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณภัสสร เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ คุณภัสสร ตอนนั้นก็เป็นวันหยุดของคุณภัสสร เขาก็เลยไปเที่ยวที่สวนจตุจักร ตอนที่เขาเลือกซื้อของอยู่นั้นก็เหลือบมองไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง พอเขากำลังจะไปทัก ปรากฏว่าหายไปแล้ว ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากตอนนั้นนะนะ ผ่านไปอีกหนึ่งปีคุณภัสสรก็เลยลากลับไปเยี่ยมที่บ้านที่พิมายจังหวัดนครศรีธรรม ที่พิมาย พอไปถึงสถานีขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่บ้านอีกทีหนึ่ง คุณภัสสรไม่ได้บอกให้พ่อไปรับ เพราะมันดึกมากแล้ว พ่อก็แก่แล้วหูตาไม่ค่อยดี ขับรถกลางคืนก็จะอันตราย เวลาที่คุณภัสสรมาถึงสถานีก็เข้าตีสามแล้ว ในระหว่างทางวิ่งไปตามถนนก็ปรากฏว่าเห็นรถคันหนึ่งสีดำวิ่งผ่านไป มองเห็นหญิงคนหนึ่ง เป็นคนที่รู้จักกัน ที่เคยเจอกัน ว่าจะไปทัก นี่เจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะลูกป้าจัน แล้วจะไปไหนดึกๆเดินๆตอนตีสามนะ น้องเขาก็คงจะมาเยี่ยมบ้านเหมือนเรามั้ง คืนนั้นมันเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง จึงมองเห็นอะไรได้บ้าง พอเข้าไปถึงหมู่บ้านก็ได้ยินเสียงพระสวด ก็ไม่ได้คิดสนใจอะไร พอถึงบ้านก็อาบน้ำแล้วก็มานั่งดูทีวีกับพ่อที่โต๊ะ ด้วยความที่สงสัยเลยถามพ่อ ที่ในหมู่บ้านของเราเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไมที่ผ่านมาที่วัดถึงได้ยินเสียงธรณีกรรแสง พ่อก็เลยตอบว่าก็ลูกป้าจันนะสิตาย ตอนนั้นตกใจมาก เพราะว่าเพิ่งเห็นตอนที่นั่งรถมา ผ่านกันอยู่หยกหยก ภัสสรก็เลยเล่าให้พ่อฟัง พ่อก็เลยบอกว่าตาฝาดหรือเปล่า ตอนเย็นพ่อยังไปดูศพอยู่เลย คืนนั้นก็เลยเก็บเอาไปคิด ว่าลูกป้าจันตายจริงๆหรือเปล่า พอตอนเช้าประมาณเก้าโมง คุณภัสสรก็ไปดูที่วัด มันเป็นงานศพของลูกป้าจันจริงๆ คุณภัสสรก็เลยไปช่วยเขาทำขนมเพื่อที่จะตักบาตรในวันพรุ่งนี้ ป้าจันนั่งอยู่ด้วยก็เลยถาม ลูกป้าเป็นอะไรถึงตายคะ ป้าจันเลยเล่าให้ฟัง ลูกป้าไปทำงานที่กรุงเทพ เช่าห้องอยู่กับเพื่อนอีกสองคน พอลูกป้าได้งาน มีเงินแล้วก็เลยแยกออกจากเพื่อน แต่ก็เป็นห้องติดกันกับเพื่อนนั่นแหละ แต่พอแยกออกไปจากห้องแล้ว แต่พอแยกกันแล้ว ลูกป้าก็ไม่ค่อยพูดค่อยจา รู้สึกว่าร่างกายจะเหลืองโทรมลง แล้วไม่ค่อยออกจากห้อง ไม่ค่อยมาพูดคุยกับเพื่อนเหมือนแต่ก่อน พอเลิกงานก็ชอบอยู่ในห้อง อยู่ต่อมาอาการของลูกป้าก็เริ่มแปลกๆไป ปานก็เลยส่งข่าวมาให้กับพ่อแม่ แล้วก็เลยมาบอกป้านี่แหละ พอป้าทราบข่าวก็เลยขึ้นไปดูลูกที่กรุงเทพ พอเห็นมันเป็นแบบนั้นก็เลยพาลูกกลับบ้าน พอไปถึงก็ถึงกับอึ้ง เพราะว่าลูกของป้านั้นท้องโตเหมือนคนท้อง พอพากลับบ้านแล้ว อีกสามวันท้องก็แฟบลงโดยไม่รู้สาเหตุ พออีกสองวันก็โตขึ้นใหม่ ป้าก็เลยพาไปที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าไม่ได้ท้อง ลูกป้าก็บอกว่าพากลับเถอะ พอถึงบ้าน ลูกป้าก็บอกว่าลูกป้าท้อง คลอดภายในสองวันนี้แหละ ส่วนลุงก็พูดว่า ทำไมลูกเพ้อเจ้อแบบนี้ ลูกป้าก็พูดว่าหนูไม่ได้เพ้อเจ้อนะ พอหนูคลอดแล้ว สามีที่กรุงเทพก็จะมารับหนูไปอยู่ด้วยที่กรุงเทพ ต่อมาอีกสองวัน ลูกป้าก็ท้องแฟบลง แล้วมันก็บอกกับป้าว่ามันคลอดแล้วนะ ได้ลูกเป็นผู้หญิงอีกสองสามวันสามีก็จะมารับแล้ว แล้วมันก็ชอบมองถนน มองทางเข้าบ้าน เหมือนในลักษณะที่แบบว่ารอใครสักคนอยู่ พออีกสองวัน แล้ววันนั้น มันก็ยิ้มเหมือนต้อนรับใครสักคน แล้วพูดว่านู่นไง สามีมารับแล้ว พอป้ามองไปก็ไม่เห็นมีใครมา ลูกป้าก็บอกว่า เดี๋ยวให้สามีกินข้าวกินน้ำก่อน แม่เตรียมของให้หนูด้วยนะ เก็บเสื้อผ้าให้หนูด้วย หนูจะไปแล้ว ตอนสักประมาณตีสามลูกป้าก็ซักขึ้น แล้วอีกสักแป๊บเดียวเขาก็สิ้นใจไป คุณพัฒสอนเลยคิดว่าที่เห็นรถสีดำลูกป้าอยู่ในรถนั้นคงไม่ใช่คนแล้ว คุณพัฒสอนได้แต่นึกในใจไปดีนะ ไปอยู่กับสามีและลูกอย่าให้ใครเห็นอีกเลย เรื่องนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา